ぴょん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 跳ね回りこんちは。
สวัสดีจ้า มาหัวฟูแบบนี้นะคะ ก็มาแชร์ทริคทำผมอีกแล้วนะคะ เพิ่งตัดปลายผมมาค่ะ ตัดประมาณนี้ ตอนนี้เหลือความยาวเท่านี้นะคะ ก็จะเห็นหน้าเพจตลอดว่าแบบทรงนี้จะทำบ่อยๆ
ならば行こう、どこでも行こう。
เราหวีผมไปด้วยได้ไหม ผมสระตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ปล่อยแห้งค่ะ แล้วก็หลับ ยังไม่ได้หวีเลย สภาพผมก็ตื่นเช้ามามันก็ชี้ฟูประมาณนี้ ผมรีบๆตรงปลายเราจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้วก็ยังมีแบบเนี้ยพวกผมขึ้นใหม่ที่ฟูอยู่ข้างบนด้วย ผมธรรมชาติเราจะผมตรงนะคะ จริงๆถามว่าออกบ้านได้ไหม มันก็ได้แหละ แต่ว่า ไม่มั่นใจอะวันไหนโทรมๆนี่มันมีอาถรรพ์นะ มันจะต้องเจอใครที่เรารู้จัก ก็นั่นแหละ เดี๋ยววันนี้มาทำให้ดูทั้งหมดนะคะ ด้วยความรวดเร็ว
ティンドン鐘が鳴るあの丘
อุปกรณ์ในการม้วนผม
この丘で。
ก็จะมีแกนไฟฟ้านะคะ มันก็แล้วแต่แหละว่าใครจะชอบลอนแบบไหนนะคะ ถ้าใช้แกนเล็กหน่อยลอนมันก็จะชัดนะคะ ส่วนแกนกลางเนี่ย ถ้าผมยาวขนาดกลางหรือยาวมากนะคะ ลอนมันก็ชัด แต่ว่าถ้าผมสั้นขึ้นลอนมันก็จะ มันจะคลายเร็วนะคะ อย่างเช่นอันเนี้ยใหญ่สุด ตอนนี้เราตัดผมแล้วความยาวประมาณเนี้ย ถ้าเราใช้ตัวเนี้ยลอนมันจะคลายเร็วมาก คือมันจะแค่ปลายผมม้วนเข้านิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เลือกใช้ขนาดนี้นะคะ เพราะว่า มันเก็บผมได้รวดเร็วนะคะ ลอนเล็กอะต้องใช้เวลาเยอะไง เราเน้นความรวดเร็ว เดี๋ยวเราต้องรีบออกไปข้างนอกด้วย นะจ๊ะ
ならば行こう、どこ
เริ่มบำรุงกันก่อนนะคะ ถ้าคนที่ไม่ชอบให้ผมเหนียวเหนอะหนะนะคะ ตัวเนี้ย confirm ชื่อเต็มของเขาคือ Lucido-L Hair Treatment Water นะคะ ตัวนี้สามารถฉีดได้ตอนผมแห้งนะคะ คือไม่จำเป็นว่าต้องผมหมาด สามารถบำรุงได้เลย ช่วยลดพวกผมชี้ฟูที่มันขึ้นใหม่ตรงกลางหัวเราได้ด้วยนะคะ โอเค
こんがらがった世界ひっくり
ตอนนี้เราใช้ของแบรนด์ Lucido-L นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนำเข้ามาขายในวัตสัน ชอบตรงที่เขาไม่ว่าจะสเปรย์หรือมูสหรืออะไรเงี้ย มันไม่ทำให้ผมแข็งเกาะเป็นก้อนนะคะ คือทำลอนได้แบบลอนพลิ้วๆลอนสลวย คือผมดูธรรมชาติอยู่นะคะ แล้วก็ทำให้ผมอยู่ทรงได้ด้วย
こんがらがった世界
เห็นไหมว่าข้างบนเนี่ย มันจะไม่พอง เราก็อยากให้มันยกขึ้นแบบเนี้ย ให้มันดูมีวอลลุ่มนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ Lucido-L Hair Foam Volume นะคะ ถ้าใครที่เป็นผมดัดก็สามารถขยำขยำตรงลอนดัดได้เลยนะคะ เวลากดก็คว่ำกระป๋องลง ปึ๊บ เราใช้แค่ตรงช่วงเนี้ยก็ประมาณ1ลูกก็พอแล้ว ขยำแล้วก็ยกโคนผมขึ้นนะคะ ก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันพองๆขึ้นนะคะ ขนาดยังไม่ได้ม้วนเลย สำหรับการม้วนด้วยความร้อนอย่าลืมฉีดสเปรย์กันความร้อนด้วยนะ เริ่มม้วนก็แบ่งผมได้เลยค่ะ จริงๆถามว่าจำเป็นไหมก็อยู่ที่ความถนัดนะ อย่างเราผมเส้นเล็กแล้วก็ไม่ได้เยอะมากค่ะ ก็ แบ่งนิดๆหน่อยๆก็พอแล้วจริงๆไม่ต้องเป็นชั้นอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ ก็เอาแค่ว่าให้เราสะดวกในการม้วนแค่นั้นเองนะคะ วิธีม้วนนะคะ ถ้าเอาให้ง่ายแบบไม่ประดิษฐ์ประดอยนะ คือม้วนไปทางเดียวกัน แล้วแต่ใครอยากจะเป็นลุคแบบไหน ถ้าม้วนเข้ากรอบหน้านะคะ ก็จะได้ลุคหวานๆ ถ้าม้วนออกจากกรอบหน้าก็จะดูเป็นสาวมั่นใจเซ็กซี่อะไรประมาณนี้ ลุคที่เห็นเราม้วนประจำก็จะเป็นม้วนเข้ากรอบหน้านะคะ ระหว่างที่ม้วนอ่ะ ผมมันยังมีความร้อนอยู่นะคะ อย่าเพิ่งไปแกะไปแงะไปดึงมันนะ คือปล่อยให้มันเป็นก้อนอย่างนี้ไว้ก่อน แล้วค่อยมาเซตทีหลัง ด้านหลังก็จับ ยกแล้วก็ม้วนเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ได้สางยังไม่ได้จัดทรงนะคะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยตรงช่วงบริเวณเนี้ยผมมันก็จะมีวอลลุ่มมากขึ้นนะคะ โดยที่ไม่ได้แข็งกระด้างเห็นไหม เหมือนผมเรายกขึ้นโดยธรรมชาตินะคะ ต่อไปก็มาเซตผมตัวช่วยที่จำเป็นของเรา ตัวนี้ชื่อว่า Hairspray Airy Arrange นะคะ อันนี้ใช้มาตั้งแต่แพ็กเกจเก่าแล้วอะแพ็กเกจเก่าเขาจะเป็นสีทองฝาสีขาวนะคะ ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ผมพองนะคะ แล้วก็อยู่ทรงได้ตลอดทั้งวันโดยที่ลอนไม่แข็งตัวนะคะ ส่วนที่เน้นคือตรงปลายผมนะคะ ที่เราม้วนลอนแล้วนี่แหละ ยกขึ้นแล้วก็ฉีก เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็เป็นทรงผมที่เรียกว่ากันตายของเราเลย ฝึกบ่อยๆ เวลาทำมันก็จะน้อยลงนะคะ ปกติทรงนี้ รวมแล้วน่าจะไม่เกิน 10 นาที ส่วนการเซตผมก็อยู่ที่แต่ละคนชอบเลยนะคะ ส่วนตัวเราจะชอบให้ลอนมันเกาะเกาะกัน ใครที่ชอบให้ลอนมันกระจายกระจายก็สามารถเซตได้ หรือว่าเอาหน้าม้าลงก็จะแบบ แนวมุ้งมิ้งแบ๊วแบ๊วอะไรอย่างเงี้ย อ่ะทำให้ดูเลย หน้าม้าก็ไม่ได้ตัดอ่ะ คือมันยาวทิ่มตามาก ก็จะได้อีกแบบนึงนะคะ ก็สุดแล้วแต่ใครอยากจะเซตผมแบบไหนนะ อ่ะ กลับมาทรงเดิมก่อน เห็นปะขนาดเราแบบเซตไปเซตมามันก็ยังกลับมาได้เหมือนเดิมสำหรับคนที่ผมพองอยู่แล้วด้านบนเป็นคนผมเยอะอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้ แต่ว่าสำหรับคนที่ผมด้านบนลีบเหมือนเราก็ อัด2ตัว สำหรับทรงนี้จริงๆไม่ต้องหาอะไรประดับผมก็ได้นะ มันก็รอดนะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะประดับผมคือมันเล่นได้หมดเลยอะ แต่ที่เห็นบ่อยๆ เราชอบใส่หมวกนะคะ ถ้าวันไหนใส่หมวกก็ volume ก็ไม่จำเป็นนะ เพราะว่าตรงนี้มันก็จะทับผมหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกแล้วนะคะ <laughs> ด้วยลุคนี้อุตส่าห์ทำ volume มาทำไม ก็หวังว่าสาวๆ คงจะได้ trick ไปปรับใช้กับสภาพเส้นผม แล้วก็ทรงผมบุคลิกของตัวเองนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ มีอะไรง่ายๆมาแชร์อีกรับรอง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
はいさらばい。はいさらばい。はいさらばい。